รู้หรือยังว่า Facebook สามารถหาเพื่อนคุยได้นะ ฟีเจอร์ Facebook Dating คือมีสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะทุกคน ฟรีไม่เสียเงิน เข้าเฟซได้ลงมาด้านล่างสุด กดคำว่าหาคู่ เริ่มต้นใช้งาน Facebook Dating ตรวจสอบหรือแก้ไขชื่อข้อมูลโปรไฟล์เรา เลือกนะคะ แล้วก็กดยอมรับ เลือกรูปโปรไฟล์ เปลี่ยนรูปก็ได้ ตรวจสอบรายละเอียดก่อนกดยืนยัน ชอบปัดซ้ายหรือว่ากดกากบาท ชอบปัดขวาหรือว่ากดหัวใจตรงสีม่วงนะจ๊ะ ต้องสร้างโปรไฟล์ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนถึงจะมีโอกาสได้แมทช์มากขึ้น เพิ่มรูปภาพ โพสต์ชวนคุย ข้อมูลส่วนตัวแนะนำตัว เพิ่มจ้า ปุ่มเพื่อนถูกใจกดตรงรูปยิ้ม ปุ่มถูกใจคุณนะคะ กดเข้าไปนะคะ เขาก็จะโชว์นะคะ ว่าใครมันถูกใจเราบ้างนะคะ แล้วก็แค่กดถูกใจกลับต่อไปนั่นเองค่ะ ก็ทำการแมทช์พูดคุยกันได้ปกติเลยนะจ๊ะ ประมาณนี้นะคะ Facebook Dating ค่ะ